บัตรคนจนใหม่เช็คด่วน คลังเตือนให้รีบทำสิ่งนี้ ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 หากไม่ทำจะโดนตัดสิทธิ์ทันที สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ รีบยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 โดยดำเนินการได้ 2 ช่องทางดังนี้ 1. ยื่นอุทธรณ์ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือเว็บไซต์ https://welfare.mof.go.th ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน 2. ยื่นอุทธรณ์ได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส. สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต ศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันเวลาของแต่ละหน่วยงาน โดยนำบัตรประชาชนไปติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ให้ โดยให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ ซึ่งผู้ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนก่อนดำเนินการยื่นอุทธรณ์ ทั้งนี้เมื่อผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติได้ทำการยื่นขออุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ขอให้ไปติดต่อเพื่อขอตรวจสอบ หรือขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลไม่ถูกต้องให้ถูกต้อง ได้ที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาด้วยตนเอง หรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติกำหนด โดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 หากท่านใดไม่ทำการยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทันที ซึ่งประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดโครงการ เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ https:// บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ https://welfare.mof.go.th สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ